ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาเจอเจ้าแคท เจ้าแคท323โอเค เราซื้อมาใหม่นี่ใส่งานดีครับคนนะ ผมกั้นไว้บ่ให้เฮาไปใกล้เด้ โอ้ คนนะเทิงบดเทิงอัดเอา เฮ็ดได้เพราะว่ามีเครื่องมือครบ ผู้บ่มีเครื่องมือครบก็เฮ็ดบ่ได้มันยาวยาวยาว รับดินซอยกันเอา ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหจก.นามศรีรุ่งเรืองเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ผู้ใดทำงานได้ก็ได้เงินช่วงนี้กำลังแรงเอา กำลังแรงกำลังแห้งฝนถมกระถมไปเรื่อยๆ ถมบริเวณนี่ ไล่ไปครับสามที่เอา สิว่างยาไปแบบใดแล้วแต่สิเฮ็ดไป ใครมีฝีมือแบบใด คนน่ะ ตีเล็กสายจวดจาดให้น้อย มาแล่นเป็นจั่งใด ถมลงไปบริเวณนี้ครับน้ำ เลิกตึงตึง โอ้ เป็นจั่งใด ผมไล่น้ำครับท่านผู้ชมเอ้ย เก็บลงไป ทะลุทะลวงลงไปพอนะ เกตไล่ลงไปอ๋อ พอนะ ขุดสาถมสาครับท่านผู้ชมเอ้ย ขุดแก่งน้ำต้อนขุดตรงนี้ถมตรงนี้ที่ดิน ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหน แกงว่าสิใหญ่ก็สิบ่ใหญ่แล้วก็สิซ้ำเก่า น้อยกว่าเก่าให้ในบ่คนเก็บน้ำแต่ว่า ทำไม่ให้น้ำท่วมเป็นแหล่งท่องเที่ยว แพมาล่องได้บ่คนไอ้เอ๊ะจวดจาดจวดจาดลงโอ้ จบลมเป็นนายเอา มาแล้วสายด่วนสายแข็ง ผม ประมาณ10 เมตรพุ่นแล้ว ไหลลงไปป่าแล่นไปใส่แน่บ่พุ่น มวนกุ๊บคนไอ้เอสายจวดจาด เพิ่นมีพลังเด้ท่าน เพิ่นได้เงินนี่เพิ่นมีพลัง ถ้าบ่มีเงินนี่บ่มีพลัง เอตา ว่าหยังก่อ เฮ้ยว่าหยัง ว่าย บ่แรงก็เอาไปทิมนี่แล้ว49ว่าบ่แรงบ่นะว่าบ่แรงเอาไปทิมนี่แล้วรถ โคโบต้าถ้าแรงก็108แรงหมดแล้วเฮ้ยแทรกเตอร์น้อยคือเพิ่นบ่นะ จวดจาดจวดจาดเอา หาอยู่หากิน โอ้ยผู้ใดโทรศัพท์มาหน่อยอย่าเฝ้าเถอะ กำลังไล่เก็บรายละเอียด เอาท่านผู้ชมเอ้ย สั่นเพียงหนึ่งคน อันนั้นก็บ้านผมอยู่ทางหน้าพูดไกลๆพุ่น บ้านเราบนคลองหอประปาอยู่ฝั่งโพ้น อันนั้นก็ศาลปกครอง มาทางนี้ก็โรงเรียนนานาชาติศาลปกครองเอา บริเวณนี้ทำงานเต็มเข้มแข็ง เมืองขอนแก่น เมืองขอนแก่นเมืองขอนแก่นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ ผู้ใดแล่นตามตามเขา แล่นแข่งกันล่ะ ตามมันแรง ดำแม่น ใช้งานดีครับแชทเนี่ยใครซื้อแล้วรวยเลย ตัดสินใจซื้อแชทรวยทันที ยังยางยังยาง คนกันเอาไว้โอ้ย เสียหลายเอ้ย อย่าเอามาขุดน้ำแชท ห้าตัว แชทห้าตัวเพิ่นเกแล้วออกมาโหลหนึ่ง ได้ส่วนลดหลาย ได้ดีน้ำมันประหยัด เอาครับเอาคลิป ซ้ำนี่ละท่านผู้ชมเอ้ยท่านเอาเง่าอะไรยันท่านผู้ชมเบื่อจะว่าที่ท้ายยังกระท้ายแต่รถดำรถแมคโครเนาะเอา สวัสดีครับผม